รวมๆนะ
หนูอยากมองกล้องไหนดู
มองกล้องรวม
ไปเลยนะคะ
ๆอ่ะ
อ่ะน้องๆค่ะกับงานวันนี้ค่ะเป็นไงบ้างได้มา
อ่ะเป็นไงเป็นน้องหมาน้องแมวกัน
อันนี้เอาเลย
อ่ะ
เอาเลยนะ
หนูขยับมาครึ่งก้าวลูกฝั่งนู้น
พี่อรันแนะนำตัว
เออใช่
แนะนำตัวพี่รัน
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีสวัสดีครับพวกเรา BUS
เย้
เออ
เป็นไงครับวันนี้มาหมาแมวน้องหมาน้องแมวรู้สึกไงบ้างดีไหมเอ่ย
เป็นไงเหมียวเปอร์
คุณเปอร์ครับว่าไง
ก็ดีใจครับที่ได้มาอะไรนะครับ
อันนี้คือมาเพื่อเปอร์เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับคือจริงๆเนี่ยผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็น่าจะชอบชอบหมาชอบน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็ Kaniva เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะก็คือเป็นอาหารหมาอาหารแมวนะครับที่ต้องมีไว้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมาแมว ซึ่งพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็มีบางคนที่เลี้ยงเหมือนกัน
ใช่
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน Kaniva
ครับ
เพราะแต่ละคนก็ต้องได้ได้รับเป็น character ของน้องหมาน้องแมวด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงเล่า moment การถ่ายทำให้ฟังหน่อย
character ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ละคนให้ก็ถ่ายทำใช่ไหมครับก็ไหนใครมีอยากเล่าอะไรไหม
ผมผมผม
อ่ะคุณเล่าหน่อย
คือตอนถ่ายทำครับผมได้ถ่ายทำกับน้องคอกี้
คอกี้
คือเขาอะอายุเขาเป็นเพศเมีย แต่ว่าเขาอายุพอๆกับหมาผมเลยคือเต็มๆแล้วเขาหนักพอๆกันเลย ใช่แล้วแบบตอนถ่ายคือเหมือนแต่เขานิ่งกว่านะเขาก็แบบว่าซีนผมจะเป็นเหมือนไม่รู้พูดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เห็น ที วี ซี
เห็นแล้ว
แต่ว่าไม่ผมยังไม่เห็นไง
อ๋อ
คือมันจะเป็นซีนเนี่ยผมวิดพื้นใช่ไหมแล้วหมาก็อยู่ข้างหลังแล้วผมก็ต้องวิดเหมือนแบบใส่ดัมเบลเพิ่มอะไรเงี้ย
มีบอกนะว่าคุณให้หมาวิดพื้นอ่ะ
ไม่ผมวิดดิ
แล้วคุณอยู่บนหลังกี้เหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ผมวิดแล้วหมาก็อยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็วิดไปเรื่อยๆเลยแล้วแบบ
อ่า
น้องหมาเขานิ่งมาก แล้วแบบผมเล่นกับเขาแบบสนุกมากเหมือนแบบเราได้เล่นกับกับหมาจริงๆอ่ะแต่ก็คือหมาจริงๆแหละ
ครับคุณเล่นกับหมา
คือน้องหมาเขาน่ารักใช่
แล้วเขาชินกับเราเหรอคะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น
เขาเขาเป็นแบบ introvert ครับ introvert เขาก็เลยบอกว่าเข้ากับทุกคนได้
ฮะ
จริงเขาไม่เขาไม่เห่าเลย
อ่าโอเคหมายถึงว่าเขาเชื่อง เชื่องใช่ไหม
ไม่ไม่เจ้าของบอกเขาเป็น introvert อ่ะ
โอเคให้เขาเป็น introvert ก็ได้
เขา introvert แล้วเหมือนไม่ค่อยพูดเขาไม่เห่าเลยนะ ผมไม่ได้ยินเสียงเขาสักแอะ
ครับ
ใช่แล้วเขาก็น่ารักมาก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตัวแทนเป็นไงคะแบบถ่ายโฆษณา
ฝั่งฝั่งของฝั่งนี้เขาเป็นน้องหมาใครจะเป็นตัวแทนฝั่งน้องแมวคะ
แมว
เอเอเอ
เอ
เอโคตรแมวเลยวันเนี้ยเอแบบดี
ใช่
พี่ก็แมว
ใช่ไหมครับก็จริงวันนั้นเป็นแบบครั้งแรกๆเลยในชีวิตที่ได้เล่นกับแมว
เฮ้ย
จริงๆแล้วแบบปกติไม่ไม่เคยเล่นกับแมวเลย
เฮ้ย
นี่เล่นกับเปอร์ดิ
ที่บ้านที่บ้านเลี้ยงหมาครับหมาเรเดียนแต่ว่าวันนั้นได้เล่นกับแมวขาวแมวจริงมันน่ารักมาก
เฮ้ย
แล้วแบบตัวเล็กๆแล้วมันแบบมันนิ่งมากอะรู้สึกเป็นความรู้สึกใหม่ที่แบบได้ได้ไปเล่นกับแมวในโฆษณาครั้งแรกรู้สึกเจ๋งมาก
น้องเหมือนน้องเขาเหมือนเอเอไหมคะ
คิดว่าคิดว่าก็เหมือนนี่นะก็นิ่งๆแต่บางครั้งมันก็จะมันก็จะแบบชอบขยับไปมาชอบเล่นอะไรกันมันก็เป็นความสุขที่
น่ารักทุกคนค่ะ พูดถึงกิจกรรมวันนี้แบบว่าแฟนคลับมาเยอะแบบลานพาร์คแตกเลยรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อก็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 ดีใจนะครับเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่แบบว่าเราเดบิวต์ด้วยแล้วก็หลาย ๆ งานเราก็มาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเรามักมาที่พาร์คพารากอนเนี่ยเราเห็นแบบภาพเดิม ๆ ตลอดเลยก็คือแบบคนเยอะเต็มไปหมดแฟนคลับมารอเต็มไปหมดเลยแล้วงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่าเออเจอคนเยอะเจอบีอันมารออะไรอย่างงี้ก็รู้สึก fulfill ครับผม
สามปีผ่านไปเป็นไงบ้างคะสามปีผ่านไป
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
สามปีกว่าๆ
ยังไม่ถึงครับพี่โอ้ยสามปีครับผมพี่
สามปี
เฮ้ยปีกว่า
ปีกว่าปีกว่า
ปีปีนิด
ปีกว่าๆเป็นไงบ้างอะเพื่อนไหนไหนตรงนู้นอะ
ปีกว่า
ไหนลองพูดหรอกว่า
จริงเราก็มีโอกาสได้ที่นี่มามาแบบมาเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยเยอะอยู่นะแล้วก็รู้สึก
บ่อยมาก
ก็ยังยังรู้สึกชอบแล้วก็ตื่น
สนุก
ตื่นเต้นเออสนุกทุกครั้งที่แบบได้มาเห็น
ครับ
บรรยากาศแบบนี้ใช่
สดใหม่ครับต้องเรียกอย่างนี้
สดใหม่
เขารู้สึกสดใหม่ทุกวัน
ปลาในตลาด
มาทุกรอบก็สนุกรอบดีใจทุกรอบครับที่เห็นคนมารออะไรเงี้ย
ดีกว่ากับการแบบเขาเรียกนะ เพิ่มพัฒนา level skill ของแต่ละคนหนักขึ้นมากแค่ไหนคะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นการไปลงไปลงทำงานมากขึ้นนะก็แต่ละกระบวนการในการเป็นศิลปินทำมากกว่าแต่ก่อนแล้วก็ใส่ใจกับมันมากกว่าแต่ก่อนเพราะว่าอยากจะเป็นศิลปินที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนด้วย
มันมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากขนาดไหนคะ
ก็ก็ว่าเอ่อพวกเรารู้รู้รายละเอียดอย่างหนึ่งว่าเป็นทางนี้เพราะอะไรเป็นอย่างนี้เพราะอะไรพอรู้รายละเอียดมากขึ้นว่าตัวตนของเราเราก็สามารถจะ
ทุกอย่างมันโตขึ้นมากไหมคะ
ถ้าเกิดจากใน เอ็ม วี ที่ปล่อยมาหรือว่าใน
แต่ไม่ได้ยิน
ที่ค่อนข้างโตแล้วก็มีแต่ว่าในในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แบบอย่างว่าเราเรายังแบบเป็นปล่อยมาได้เหมือนเป็นตัวเราที่ว่าพอ
นั่นแหละครับ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไม่
ใช่ใช่ครับ
คือสิ่งที่ผมจะสื่อเลยฮะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
แบบอยู่กันมาหนึ่งปีดูรักกันมากนะคะ แต่เวลาแข่งขันพวกคุณก็เอาตายกันเหมือนกันนะ
ครับ
ก็คือไม่มีใครยอมใครเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ยอมใครเลยครับ
เรื่องการแข่งขันคือพวกเราไม่ยอมใครกันง่ายๆครับ
ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อนะครับไปดูที่
Buzzing Thailand นะ
แต่ว่า Buzzing Japan
Japan นี่
เอา Buzzing Japan เขาแข่งเหรอไม่รู้เลย
จริงหรือเปล่านี่
เฮ้ยเดี๋ยวรอดู
อัปเดตให้ฟังหน่อยสิ
ครับ
ไปไหนนะคะ
ไป
เป็นถึง Buzzing ใช่ไหมครับ
ไปไหนนะ ไปต่างประเทศมาครับ
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
มากๆก็ไปทางนี้ก็อยากจะไปเก็บให้ได้ครบที่สุดครับผมก็ถ้าจริงแน่ๆก็ที่ว่าเราได้ก็มีโตเกียวแน่ๆบอกแค่นี้แล้วกัน แต่ว่าเราไปกันหลาย
ครับผม
รถลงเรือ
แตกต่าง
หนึ่งสิงหาเท่านั้นครับทุกคนจะได้ดูแล้วครับ
อยากรู้ถึงความแตกต่างของรอบรอบอ่าซีซั่นแรกมันเป็นที่ไทย
ที่ไทย
ที่ไหน
อันนี้ไปญี่ปุ่น
เป็นยังไงบ้าง
หรืออะไรต่าง
ก็คือ
ที่ชัดๆเลยนะ
ก็คือที่เรา
ว่าอากาศ
อากาศครับ
ใช่
อากาศกับทุกคนอาจจะแซวเรื่องการแต่งตัวครับ
เออ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณต้องอย่าลืมนะว่าอันนี้ยังไม่ปล่อยนะเออบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อพูดอะไรออกมา
เนี่ย
เขาชอบ
เปิดมาอย่างเงี้ยพี่รอแล้วนะ
เอางี้
เป็นยังไง spoil นิดนึง spoil นิดนึงการแต่งตัวเป็นยังไง
ความน่าดู
เขาชอบแซวไงครับว่าตอน Buzzing Japan เอ้ยไม่ใช่ตอน Buzzing Thailand เนี่ยเขาชอบแซวไอ้ฉากที่เรายืนกันอยู่หน้าพระอาทิตย์
แต่งตัว
แล้วแบบมีเน็กเน็กเน็กเสือดาวแหลมพรหมเทพอะไรตรงนั้นทุกคนเขาก็แซวกัน
พี่มาร์คไปตีกอล์ฟนี่
พี่มาร์คตีกอล์ฟเดี๋ยวแบบวันสุดท้ายแล้วน้องเอาเสื้อผ้ามาปนๆกันนะลูกอย่างนั้น
ซึ่ง Japan เราก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
แล้วก็ปนกัน
เราก็เหมือนเดิม
ไม่
ปนกันแบบอากาศหนาว
อ่าใช่
ใกล้จะ on
อย่างนั้นไป วันที่หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
โอ้โห on ที่ไหนนะลูก
on ที่ไหน
on ที่ YouTube
ทานเอ้ย YouTube BUS
Bus Because
ครับ
ก็เดี๋ยวเราติดตามพวกเราน่าจะแจ้งรายละเอียดเร็วๆนี้ครับ
ครับ
อ่ะขออัปขออัปเดตนิดนึง
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะพี่เนทหายดีเรียบร้อยสามารถวิ่งได้
You fine right
Good bro หน่อยเพราะว่ารู้สึกร่างกายต้องการการขยับตัว อ่ะจริงยังอาจจะยังไม่ได้ recover ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากลับมาทำงานได้แล้วครับ
อ่าอ่าอ่ามามามาคิดแล้วคะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีดีขึ้นแล้วก็มีแย่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าจริงก็โอเคกลับมาทำงานได้แล้ว
เหมือนเหมือนได้เหมือนได้แบบชาร์จพลังไหมคะได้พักไปพักนึง
กลับมาครับ ไปอยู่
เออหน้าใสกิ้ง กลับมาวันแรกไม่เจอกันนานอะไรเงี้ยหน้าใสกิ้งเลยพี่มา
แซวยับ
แต่ทุกคนไปตัวเองมากเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ควรจะควรจะไปได้ครับ พอพอคุยกันแบบนี้ว่าเพื่อนๆก็มีอะไรก็เราพยายามต้อง
อ่ะคุณโบ
มันเป็นไงบ้าง
คุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็ตรวจตรวจโควิดมาสักหนึ่งขีดนะแต่ก็ยังมีแบบว่า
สองขีดก็แปลกอยู่ตอนนี้
ขีดไม่ได้อยู่ตรงนี้ได้
ตกใจนะเมื่อกี้
ก็ความจริงก็ยังมีไออยู่บ้างครับแบบคันคออยู่บ้าง
เรวิวอะไรเงี้ยนะ
คิดว่าน่าจะหายแล้วครับ
ยังไม่หายเหรอครับ
คิดว่าน่าจะหาย
หายแล้วเธอ
คิดว่าน่าจะหาย
แล้ว
แปลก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 
อาการ
แล้วก็ออมกรอบ
ลองโควิดอยู่แต่มันแบบว่าก็ยังไออยู่บ้างอะไรก็ก็พยายามรักษาตัวเอง
ลองช็อตเอาเลย
อย่างแบบนี้ทุกคนทำงานทำงานหนักกันช่วยกันดูแลสุขภาพกันยังไงบ้างไหมคะมีแบบคอยแบบดูแลกันคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยกันบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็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 มีนะเอาจริงหมายถึงว่าเราก็ช่วยดูกันเหมือนพี่เน็กอย่างเงี้ยเหมือนพี่เน็ก
ไอ้ใครเป็นแพทย์ประจำบัส
เออ
แพทย์ประจำบัส
ผมไม่ผมถามเองนะเนี่ย
เออเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้เราช่วยกันดูแลเว้ยหมายถึงว่าเราช่วยกันมองไงว่าไหวไหม
แล้วแล้วแพทย์แพทย์ประจำบัตรทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่เป็นนี่ไง med kit
med kit
ผมยังไม่ได้บอกเลย
ผมเองผมเป็น
เรียบคุณนะตอนนึงนึงคุณดูมือตัวเองก่อนนะ
คุณอยากจะให้พูด
ไม่
ไม่ผมอยากเป็น
อ่าอยากเป็นแต่ถ้าเราเป็นเราต้อง
ยิ่งป่วยกว่าเดิม
ไม่คือล่าสุดอะผมจำได้ว่าว่าพี่เนกไปผ่าผ่าไส้ติ่งใช่ไหมก็พูดกับเพื่อนว่า
คุณแย่งผมพูดเลยว่ะอันเนี้ยจริง
ผมผมก็ไม่ใช่ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเออเราไปผ่าบ้างดีไหมถึงว่าเรารู้สึกว่าคือผมที่ผมเคยศึกษามานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าถ้าจริงถ้าไม่จริงก็บอกผมได้นะ
มันไม่มีประโยชน์
คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ไอ้ไส้ติ่ง
ไม่
เราเราไปผ่าออกไว้ก็ดีกว่าที่เราจะมีไว้อะไร
เหมือนกันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
เพราะว่า
แต่อยู่ๆเราจะเดินไปผ่าไม่ได้
เก็บไว้ก่อน
ก็เลยแอบคิดๆว่าเออไปไปผ่ากันพวกเราอะไร
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอักเสบ
เออใช่
ก็เหมือนล่าสุดนี้อันนี้จริงๆคือพี่เน็กอะซ้อมเต้นอยู่แล้วผมก็เห็นว่าพี่เน็กอะแปลกๆแล้วแบบอยู่ๆก็แบบหมายถึงว่า body language แปลกๆอะผมก็เลยแบบสังเกตแบบเขาอยู่ไม่นิ่งอะไรเงี้ยเขาเริ่มแบบมองล่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยสะกิดเขาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ปริ
เขาบอกว่าปวดท้องแหมผมเล่นมุกเขาบอกปวดท้องเขาเพิ่งผ่าตัดมาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า
นั่ง
นั่งหน่อย นั่งหน่อยได้ไหม
ให้ไปกินข้าวไง
คอยคอยดูแลกัน
คอยดูแลนะครับแล้วก็คอยสังเกตอยู่
นี่เพิ่งผ่านวันเกิดมา
เพิ่งผ่านวันเกิดมาครับใช่
กี่ขวบแล้วครับลูก
กี่อ่าสิบเก้าขวบครับผม
โอ้ยขวบ
ครับสิบเก้าขวบเริ่มโตเริ่มรู้สึกแบบว่าโตแล้วครับ
โอ้โห
ไม่ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนตอนที่ยังเป็นแบบน้องพีมอะไรเงี้ยคนที่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะเขาจะเดินมาเรียกผมว่าน้องพีมแต่ทุกวันนี้เขาเดินคนที่ใส่ชุดนักเรียนเดินมาเรียกผมว่าพี่แล้วอะ
อ๋อคิดว่าเดินมาไอพิมพ์
ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเริ่มแก่แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือตอนนี้เรียกเรียกพี่พีมได้แล้วเหรอ
พี่พีมได้แล้วครับผมในในในถ้าน้องใส่ชุดนักเรียนน้องก็เรียกได้ครับน้อง
ครับผม
แล้วกับพี่ปัดทั้งหลายอ่ะ
ก็เป็นน้องครับผมคุณได้เป็นอะไรครับเพราะพี่ล่ะ
โอเค
ดูดูดูฝาก Kaniva หน่อย
เออ
พี่รันไป
พี่อะไรไม่พูดเลย
ไม่เรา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 เก็บพี่รันมาข้อนี้ไงฮะ
เออพี่อรันฝาก
อะไรฝากฝากไงครับ
หน่อยลูกขายของหน่อย
ครับผมก็ทุกคนครับอีเวนต์นี้ถึงสามทุ่มนะครับสามารถมาแวะได้นะครับแล้วก็ฝาก box set ของเราด้วยนะครับมันมีเสียงอันสุดน่ารักของพวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรทุกคนต้องรอติดตามเพราะว่ามันมี limited จำกัดจำนวนจำกัดมีต้องพูดครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ฝากพวกเรากับ Kaniva ในอนาคตข้างหน้าด้วยครับ
อาหารแมว Kaniva ครับ อาหาร
มีอาหารหมาด้วยนะครับ
ผม
หมาก็
ไม่อาหาร
แมวนะ
อาหารหมา Kaniva คนว่าใช่หมาก็ชอบครับ
ใช่ครับลองชิมมาอร่อยมาก
ก็
อันนี้
อาหารแมว Kaniva ถูกใจคนรู้ใจแมว
การนี่นี่การการการที่เราได้มีคนเหมือนเราเนี่ยพี่อรันเนี่ย
พี่อรัน
เก่งขึ้นขึ้นมา
เก่ง
สุขสุขด้วยกัน
ครับพฤหัสก็พฤหัสด้วยกัน โทษที
ไปกันใหญ่เลย
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคนะคะโอเคค่ะ
พี่แจนฝากถ่ายรูปด้วย